โหหัวไหล่ยานี้เสียกับหัวเด็กเลยค่ะ วันนี้สุดยอดเลยค่ะ เห็นหมอกเต็มเลยค่ะ Chase Center โอ้ยเมื่อกี้เห็นระบองดังโชว์ด้วยอ่ะมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว It's Santa Monica baby คู่นี้เท่าไหร่คะมินเอดูราคาสิคะ
แปดร้อยห้าเหรียญครับ
จะเป็นลม
วันนี้เราอยู่ที่ Citadel Outlet ครับ
ตอนนี้ Test and Go เนี่ยก็กลับมาใช้ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ พวกเราเลยขอเลื่อนการเดินทางซานฟราน แอล เอ ไปเป็นวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า มีนาคม สนใจร่วมทริปท่องเที่ยวแล้วก็ดูบาสเนี่ยยังทันนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด สิบเอ็ด คู่นะครับ โอ้โห สนุกสนุกทั้งนั้นเลย มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับสำหรับเพื่อนที่มีมีเวลาชมเกมการถ่ายทอดสด ก่อนที่จะเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราสองคนแล้วก็ทีมงาน ใครที่ยังไม่ได้กด sub กดติดตามนะครับ อย่าลืมมุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกันนะครับ เรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับ ผ่าน เอ็น บี เอ League Pass ครับ และก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision กับ เอ็น บี เอ App แอล เอ Lakers เดินทางไปเยือน Orlando Magic ครับ
การเจอกันครั้งนี้เป็นการเจอกันครั้งที่ สอง ค่ะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติครั้งแรกเป็น แอล เอ Lakers ที่คว้าชัยชนะมาได้ แล้ววันนี้ค่ะ Lakers ยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมกับ สาม เกมที่ผ่านมา เปิดเกมมาค่ะก็เป็น แอล เอ Lakers นะคะที่ออกตัวได้ดีค่ะ โดยเฉพาะ Russell Westbrook ที่วันนี้ทุกคนเนี่ยจับตามอง ไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มรอบๆห่วงการ rebound การสร้างจังหวะให้กับเพื่อน ร่วมกับเลบรอนเจมส์ค่ะ แต่ Orlando Magic พวกเขาไม่กลัวนะคะ ได้ Jalen Suggs ค่ะ แล้วก็โมแมมบ้านะคะที่ออกตัวดีทำให้ Orlando Magic เนี่ยออกนำไปก่อน พอเข้าสู่ quarter สองค่ะเลบรอนเจมส์เริ่มเดินเครื่องนะคะ โจมตีใต้แป้นรัวๆ run คืนบ้างค่ะ แต่ Orlando Magic เนี่ยพวกเขามีการกระจายการทำแต้มที่ดี แล้วก็มาได้ run ในช่วงท้าย quarter สิบเอ็ดศูนย์ ค่ะทำให้จบครึ่งแรก Orlando Magic เนี่ยนำอยู่ แปด แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลัง แอล เอ Lakers ใช้ Stanley Johnson แทน Dwight Howard ค่ะ กลับมาเป็น small line up อีกครั้งพร้อมกับการ run สิบเจ็ดต่อสอง พวกเขากลับขึ้นมานำนิ่ง ๆ เลยค่ะ ในขณะที่ Orlando Magic เนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ อยู่ๆเกมของเขาก็เตื้อยแบบดื้อๆค่ะ ยิงก็ผิดพลาดไปหมด Lakers กลับขึ้นมาครองเกมค่ะ พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายเนี่ย Orlando Magic พยายามไล่แบบสุดใจค่ะ แต่ไล่อย่างไรเนี่ยก็ไม่ไหวนะคะ เจอทั้งเลบรอนเจมส์เจอทั้งคาเมโลแอนโทนีกดแต้มให้กับทีมลูกยากๆ ลูกคุกคลิกคุกคลิกวันนี้ แอล เอ Lakers ทำได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Russell Westbrook แล้วก็มาลิกมังนะคะ และก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้แบบที่ควรค่ะ ผลงานของผู้เล่นในทีม Orlando Magic ได้ Jalen Suggs ยี่สิบสอง แต้ม เก้า assist เสียดายค่ะ สาม คะแนนไม่ดีไม่อย่างนั้นมีลุ้นกว่านี้อย่างแน่นอน Wendell Carter Junior สิบเก้า แต้ม ห้า rebound วันนี้ลงสนามจำกัดนะคะ ก็ยังคงทำได้ดี แอล เอ Lakers ได้ LeBron James ยี่สิบเก้า แต้ม เจ็ด rebound ห้า assist ยังคงครบเครื่องแม้วันนี้จะยิง สาม คะแนนไม่ค่อยดีก็ตาม คาเมโล แอนโทนี ยี่สิบสาม แต้ม สาม rebound ยิงอย่างนิ่มเลยค่ะวันนี้ จบเกม แอล เอ Lakers เอาชนะ Orlando Magic ไปได้ หนึ่งร้อยสิบหกต่อ หนึ่งร้อยห้า ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติ สองต่อศูนย์
สำหรับ Orlando Magic ในเกมวันนี้นะครับ พวกเขามาในชุด City Edition ครับ จึงเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเรา สอง คนเนี่ยจะมาอธิบายชุดนี้ให้ทุกคนฟังนะครับ ทั้ง Nike ยังคงใช้ธีมรำลึกอดีตนะครับส่งต่อจนถึงปัจจุบัน เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเขาเน้นหลักในธีมสีดำกับสีส้ม สีส้มเนี่ยสื่อถึงเมืองของพวกเขานะครับที่เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับผลไม้อย่างส้ม รัฐฟลอริดาแห่งนี้นะครับถือว่าขึ้นชื่อในการปลูกส้มไม่ว่าจะเป็นตัวผลไม้เองหรือจะทำเป็นน้ำก็ตามเนี่ยหลักๆ แล้วจะมาจากรัฐแห่งนี้เนี่ยแหละครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆฟอนต์บนอกเนี่ยนะครับจะเอามาตั้งแต่ในยุคปี แปดเก้า ปีที่พวกเขาเพิ่งก่อตั้งทีมขึ้นมาเลยนะครับส่วนลายทางที่พวกเราเห็นยาวๆตามเสื้อตามกางเกงเนี่ยนะครับพวกเขาเอา pattern รูปแบบของลายพวกนี้เนี่ยเอามาจากในยุคปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเจ็ด บริเวณด้านล่างของเสื้อนะครับเหนือป้าย tag เนี่ยจะมีเขียนคำว่า Orlando Magic เป็นชื่อเมืองและก็ชื่อทีมของพวกเขานั่นเองหันไปต่อที่ส่วนของกางเกงครับในบริเวณขอบยางยืดกางเกงตรงกลางเนี่ยจะมีคำว่า Orlando ชื่อเมืองของพวกเขาจุดเด่นมากๆเลยนะครับนั่นคือด้านข้างบริเวณลำตัวนะครับแล้วก็กางเกงจะเป็นแถบสีส้มยาวมาเลยเรียงรายไปด้วยประดับไปด้วยดาวนะครับดาวเนี่ยสื่อถึงความเป็นมหัศจรรย์ครับเป็นดวงดาว magic ต่างๆและด้านข้างของกางเกงทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นโลโก้หลักของทีมนะครับที่จะเอามาวางไว้อยู่เรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันของพวกเขาในเกมวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าพวกเขาต่อสู้ได้เป็นอย่างดีเฉพาะในช่วงครึ่งแรกนะครับเพราะว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมสวนกลับการต่อสู้การเล่นเกมรับต่างๆเนี่ยวันนี้เนี่ยถือว่ายื้อกับ แอล เอ Lakers ได้เป็นอย่างดีแต่ปัญหาของพวกเขาคืออะไรปัญหาของพวกเขาคือผู้เล่นที่ทำแต้มนะครับแล้วก็ assist เป็นอันดับหนึ่งของทีมอย่างโคแอนโทนีเนี่ยผู้เล่นปีสองของทีมวันนี้บอดสนิทเลยครับกว่าจะมาได้แต้มเนี่ยก็เป็นช่วงครึ่งหลังแล้วนะครับมันก็เลยทำให้เกมของ Orlando Magic เนี่ยไม่ค่อยไหลลื่นแม้ว่า rookie draft อันดับห้าของทีมอย่างแจเรนซักเนี่ยจะมีเกมแห่งชีวิตนะครับวันนี้เขาสามารถทำแต้มช่วยทีม rebound ช่วย assist วันนี้จัดไป ยี่สิบสอง แต้มกับ เก้า assist ทั้งการทำแต้มและการ assist เนี่ยถือว่ามากที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาแล้วนะครับที่น่าชื่นชมอีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์ในวันนี้เนี่ยลงในฐานะตัวสำรองนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซ้ายนะครับทางทีมต้องให้ลงเป็นตัวสำรองเฝ้าระวังจำนวนนาทีในการลงสนามวันนี้ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีแต่ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีวันนี้ลงในฐานะตัวสำรองแต่ทำไป สิบเก้า แต้มเนี่ยถือว่ามีค่าให้กับทีมมากๆแล้วนะครับอีกคนหนึ่งคือ rookie draft อันดับแปดนะครับอย่างฟรังก์แวกเนอร์วันนี้อาจจะไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากมายแต่ก็พยายามช่วยทีมอย่างเต็มที่แล้วล่ะครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปเก็บแต้มนะครับการช่วย rebound ทุกอย่างวันนี้นี่ถือว่าพยายามสู้กับ แอล เอ Lakers แต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยพวกเขาไม่ไหวจริงๆนะครับต่อกรกับเลบรอนเจมส์รัสเซลเวสต์บรูคคาเมโลแอนโทนีไม่ได้เลยมันก็เลยทำให้ในช่วงครึ่งหลังพวกเขาเจอ แอล เอ Lakers เผาไปการพ่ายแพ้วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการพ่ายแพ้แบบสี่เกมติดต่อกันแล้วนะครับและในภาพรวมทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นการพ่ายแพ้เกมที่ สิบสี่ จาก สิบห้า เกมหลังสุดการเล่นเกมในบ้านของพวกเขาก็ย่ำแย่ต่อไปครับชนะแค่สองแพ้ไปถึงสิบเจ็ดยังคงรั้งท้ายนะครับเป็นบ๊วยของลีกในฤดูกาลนี้ต่อไปก็คงต้องไปลุ้นหวย draft กันต่อแล้วล่ะครับในเกมวันนี้นะครับมีตำนานของทีมสองคนครับเข้ามารับชมเกมการแข่งขันด้วยคนแรกคือชาคิลโอนิลนะครับนี่คืออดีตนะครับที่นำทีม Orlando Magic เข้าชิงในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่ก็แพ้ Houston Rockets แพ้ฮาคีม โอลาจูวอนไป สี่ต่อศูนย์ และอีกคนหนึ่งนั่นก็คือเฮโดโทคุรูครับ คนนี้เคยร่วมนำทีมนะครับเข้าสู่นัดชิง เอ็น บี เอ Finals พร้อมกับดไวท์ฮาวเวิร์ดที่อยู่ แอล เอ Lakers ในตอนนี้เนี่ยนะครับ ตอนนั้นเป็นปี สองพันเก้า เข้าชิงกับ แอล เอ Lakers แต่ก็ไปแพ้โคบี้ไบรอันครับ ตอนนั้นเนี่ยโคบี้ไบรอันคือสุดยอดเหลือเกินเลย ก็ไม่รู้นะครับว่าชาคิลโอนิลในวันนี้เนี่ยที่เข้ามารับชมข้างสนามอยู่เนี่ยเขาเชียร์ทีมไหน เพราะว่า Orlando Magic ก็เคยอยู่ แอล เอ Lakers ก็เคยอยู่ แล้วก็ร่วมคว้าแชมป์กับทีมไปถึง สาม สมัย วันนี้ก็สนุกกันไปครับสำหรับเกมหน้านะครับ Orlando Magic ก็ยังคงต้องเหนื่อยกันต่อไปครับ เพราะว่ารอรับการมาเยือนของ Chicago Bulls ครับเป็นเช้าวันจันทร์หกโมง มารอดูกันซิว่าพวกเขาจะไหวหรือเปล่า หันไปดูในฝั่งของ แอล เอ Lakers กันบ้างนะครับ อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่พวกเขาต้องชนะสถานเดียวนะครับ ถ้าเกิดวันนี้ยังแพ้ Orlando Magic อีกเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าแฟรงค์โวโกไม่น่าจะได้อยู่กับทีมต่อไปแล้วล่ะครับ แล้ววันนี้พวกเขาก็ทำได้ดีนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง แอล เอ Lakers เนี่ยอาจจะเห็นนะครับเกมที่ Sixers เจอกับ Orlando Magic ก่อนหน้านี้ Orlando Magic การเล่นเกมรับวงในของพวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านทานโจเอล เอมบิดหรือว่าใครเลยก็ตาม ก็เลยทำให้ทาง แอล เอ Lakers ครับใช้ประโยชน์จากเลบรอนเจมส์ได้แบบเต็มๆเลยครับ ในเกมวันนี้เนี่ยเราจะเห็นเลบรอนเจมส์ทะลวงวงในครั้งแล้วครั้งเล่าเลยนะครับ กดไปถึง ยี่สิบเก้า แต้ม นี่ขนาด สาม คะแนนไม่ค่อยทำงานนะครับ แต่การทะลวงวงในของเขาเนี่ยด้วยหัวไหล่ที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับสบายๆเลยครับ วันนี้เนี่ยออร์แลนโดแมจิกเอาไม่อยู่ ไม่โดนเปลี่ยนเป็นแต้มก็โดนยัดห่วงตลอดเวลาเลยครับสำหรับเกมวันนี้เลบรอนเจมส์ในวันนี้เนี่ยก็ยังคงทำผลงานได้ดีนะครับหย่อนไปแต้มเดียวเองครับไม่อย่างนั้นก็สามารถทำแตะระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มได้ แต่การทำระดับ ยี่สิบเก้า แต้มวันนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นเกมที่ สิบหก ติดต่อกันแล้วนะครับที่เขาสามารถทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบห้า แต้มได้ นี่คือมากที่สุดนะครับสำหรับนักกีฬาที่มีอายุ สามสิบหก ปีขึ้นไป ไม่เคยมีใครทำได้อย่างเลบรอนเจมส์มาก่อนครับหันไปดูอีกคนหนึ่งนะครับที่แฟนๆแล้วก็สื่อเนี่ยเขาจับตามองดูอย่างเหลือเกินครับนั่นก็คือรัสเซลเวสต์บรูกในเกมวันนี้เนี่ยเจ้าตัวยังคงลงเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็มีโอกาสลงสนามทำแข่งขันในช่วงท้ายเกมแบบเต็มๆไม่มีการโดนเอาออกไปนั่งเป็นม้านั่งตัวสำรองนะครับและเกมของรัสเซลเวสต์บรูกในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ดูดีอะไรมากมายนะครับยังคงมีความผิดพลาด ยังคงมีการยิงที่ดูแปลกๆนะครับจังหวะที่เขาพยายามจะยิงชิงแป้นไปไปมาๆลูกบาสเนี่ยไปกระแทกขอบด้านบนเฉยเลยครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดในเกมวันนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าตัวของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับในภาพรวมทั้งหมดเจ้าตัวเนี่ยพยายามใช้จุดแข็งของตัวเองมาโดยตลอดเลยครับนั่นคือการทะลวงวงในครับไม่ลุยเข้าไปวางก็อัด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 เข้าไปแล้วก็ไปตีแป้นอะไรแบบนี้ครับนี่คือจุดแข็งของรัสเซลเวสต์บรูกเขาพยายามเรียกความมั่นใจนะครับไม่มียิงซี้ยิงซัวเลยครับวันนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดี และอีกคนนึงนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือคาเมโลแอนโทนีสำรองทีเด็ดของพวกเขาเนี่ยนะครับในเกมวันนี้เนี่ยโอ้โหการยิงของคาเมโลแอนโทนีเนี่ยสวยงามและก็มีประสิทธิภาพมากๆนะครับในฐานะตัวสำรองเนี่ยแต่ลงมาแล้วกดได้ถึง ยี่สิบสาม แต้มเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเหลือเกินเขาจัดไป สิบเก้า แต้มนะครับจาก ยี่สิบสาม แต้มที่ตัวเองทำได้ในช่วงครึ่งหลังไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนนะครับการเข้าไปโพสต์ขอบอลแล้วก็เคาะเคาะหมุนแล้วก็ยิง นี่คือลูกหากินของคาเมโลแอนโทนีเลยครับแม้ว่าการเล่นเกมรับของเขาเนี่ยอาจจะเป็นจุดอ่อน แต่การเล่นเกมบุกการยิงแบบนี้เนี่ยเชื่อมือของคาเมโลแอนโทนีได้เลยครับผู้เล่นตัวประกบของออร์แลนโดแมจิกเนี่ยไม่สามารถที่จะกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นอย่างโคแอนโทนีเจเรนซักหรือใครก็ตามครับวันนี้เนี่ยเขายิงระดับแบบโห สาม คะแนนเนี่ยพลาดแค่ลูกเดียวนะครับยิง ห้า เข้า สี่ ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมการถ่ายทอดสดตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าในช่วงเปิดเกมเนี่ยเขาใช้ดไวท์ฮาวเวิร์ดเป็นเซนเตอร์แต่พอเปิดครึ่งหลังเข้าสู่ควอเตอร์ที่สามเนี่ยแฟรงค์โวเกิลเขาเปลี่ยนแผนนะครับเขาใช้สแตนลีย์จอห์นสันครับลงสนามเป็นตัวจริงแทนดไวท์ฮาวเวิร์ดแล้วก็ขยับเอาเลบรอนเจมส์กลับไปยืนเป็นเซนเตอร์อีกครั้งหนึ่งกลายเป็น small line up แล้วก็ได้ผลมากๆนะครับเกมของ แอล เอ Lakers เนี่ยไหลลื่นอาจเป็นชุดๆเลยครับการทำแต้มเนี่ย run เป็นชุดเลย สิบเจ็ดต่อสอง อะไรแบบนี้ก็เลยกลับมาครองเกมและสุดท้ายก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมเฉพาะในช่วงครึ่งหลังใน แอล เอ Lakers ทำแต้มไปถึง หกสิบสอง แต้มนะครับในขณะที่ Orlando Magic ได้แค่ สี่สิบสาม เรียกว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของแฟรงค์โวเกิลเองเนี่ยเขาก็ออกมาชื่นชมเลบรอนเจมส์มากๆเลยนะครับเขาบอกว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่พิเศษและก็ไม่เหมือนใครเลยจริงๆก่อนหน้านี้สองฤดูกาลที่ผ่านมาที่พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้เนี่ยทางแฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาขอให้เลบรอนเจมส์เนี่ยถือบอลนะครับเป็น point guard ของทีมและตัวของเลบรอนเจมส์เนี่ยเขาก็ทำได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากครับเพราะว่าปกติแล้วตัวของเลบรอนเจมส์เองเนี่ยเขาก็เป็นคนถือบอลแล้วก็สร้าง play กับเพื่อนอยู่แล้วแต่ว่ามายืนเป็น point guard ถือบอลสร้าง play เป็นตัวหลักเลยซึ่งก็ทำได้ดีแต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยตัวของแฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาขอให้เลบรอนเจมส์ทำในสิ่งที่เจ้าตัวไม่เคยทำมาก่อนครับนั่นก็คือการยืนเป็นเซนเตอร์และเพื่อนๆลองดูผลงานของเขาครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการช่วย rebound การพยายามเล่นเกมรับนะครับแม้ว่าสภาพร่างกายแล้วก็อายุเนี่ยไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่แต่เลบรอนเจมส์ก็ยังคงทำได้ดีครับนี่คือสิ่งที่เขายกย่องและก็ชื่นชมโดยเฉพาะการที่ทำในฤดูกาลที่ สิบเก้า อายุ สามสิบเจ็ด แบบนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งเหลือเกินเลยและพอพูดถึงรัสเซลเวสต์บรูกนะครับเขาก็ชื่นชมรัสเซลเวสต์บรูกเช่นเดียวกันนะครับในยามที่เขาจับให้รัสเซลเวสต์บรูกนั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองไม่ให้ลงสนามทำการแข่งขันในช่วง สี่ นาทีสุดท้ายของเกมก่อนหน้านี้เนี่ยเขารู้ครับว่ารัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยไม่ happy แน่นอนแต่ก็ชื่นชมรัสเซลเวสต์บรูกที่พร้อมนะครับที่จะปรับเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อความประสบความสำเร็จของทีมในอนาคตต่อไปครับนี่คือสิ่งที่ทางแฟรงค์โวเกิลเนี่ยเขาชื่นชมในขณะที่ตัวของรัสเซลเวสต์บรูกเองนะครับวันนี้เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยบอกนะครับว่าเขาก็อึ้งเหมือนกันครับที่สุดท้ายแล้วในช่วงท้ายเกมเขาไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อนแต่เขาก็พร้อมครับพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนและก็ทำทุกอย่างครับตามที่ทีมต้องการเพื่อให้ทีมเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไปถึงแชมป์ให้จงได้ครับนี่คือสิ่งที่รัสเซลเวสต์บรูกเขาพยายามจะทำนะครับเราต้องให้โอกาสแล้วก็ให้เวลาเขาต่อไปแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องติดตามชมกันต่อในส่วนของเลบรอนเจมส์นะครับเขาก็พูดถึงเกมการแข่งขันในวันนี้ว่าการที่เดินทางจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับจากฝั่งตะวันตกมาฝั่งตะวันออกเนี่ยมันต้องนั่งเครื่องค่อนข้างนานการลงสนามทำการแข่งขันเกมแรกแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนก็ตามเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ยากเหลือเกินนะครับเพราะว่าเขาต้องการให้ขาแข้งขาของเขาเนี่ยมันเข้าที่พอเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยเขารู้เลยว่าในช่วงครึ่งหลังเขาจะต้องทำให้ดีกว่านี้แล้วเพื่อนๆลองดูผลงานของเลบรอนเจมส์สิครับโอ้โหเหาะเหินกลางอากาศโชว์กันใหญ่เลยนะครับมีการยัดห่วงเดี๋ยวก็มาลีกมั้งส่งให้เดี๋ยวก็รัสเซลเวสต์บรูกส่งให้เรียกว่าโชว์ให้แฟนๆในสนามเนี่ยคุ้มค่าตั๋วเข้ามารับชมเหลือเกินแฟนๆในสนามของ Orlando Magic บางช่วงเนี่ยยังตะโกนเลยนะครับว่า เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี เป็นการยกย่องให้กับผลงานของเลบรอนเจมส์และสุดท้ายพวกเขาก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ในเกมที่ต้องชนะสถานเดียวแบบนี้ครับแต่สำหรับเกมหน้าเนี่ยนะครับเพื่อนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเป็นของจริงเหลือเกิน แอล เอ Lakers จะเดินทางไปเยือน Miami Heat ครับเป็น Rematch นะครับ เอ็น บี เอ Finals ปี สอง พันยี่สิบ เนี่ยแหละครับเช้าวันจันทร์หกโมงห้ามพลาดครับ เรามาเข้าเกมที่สองนะครับเกมใหญ่ของวันการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน
อือฮึ
อี เอส พี เอ็น Chicago Bulls ครับเดินทางไปเยือน Milwaukee Bucks ครับ
สำหรับการเจอกันครั้งนี้นะคะ เป็นการเจอกันครั้งแรกจาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติชิคาโกบูลส์ในวันนี้ค่ะยังคงไม่มีแซค ลาวีนและก็ลอนโซบอลนะคะ ในขณะที่มิลวอกกี้บัคส์ค่ะ ยังคงใช้ดรูฮอลิเดย์ในฐานะสำรอง เปิดเกมมาทั้ง สอง ทีมเนี่ยยิงไม่ค่อยดีเลยนะคะ เลยทำให้แต้มเนี่ยค่อนข้างต่ำค่ะมิลวอกกี้บัคส์ในการทำแต้มจากยานิส อันเทโตคุมโปร่วมกับบ๊อบบี้พอร์ติสในขณะที่ชิคาโกบูลส์ค่ะทั้งเดมาเดโรซาแล้วก็นิโคลาวุสวิชยังคงเงียบๆอยู่นะคะ เลยทำให้มิลวอกกี้บัคส์เนี่ยเป็นฝ่ายออกนำไปก่อน พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะบูลส์เนี่ยเริ่มเดินเครื่องค่ะนำโดยเดมาเดโรซานะคะ เก็บแต้มเอาฟาวล์เนี่ยยิงลูกโทษแบบไม่พลาดเลยค่ะ และด้วยความที่ทั้งสองทีมเนี่ย field goal ไม่ดีทั้งคู่นะคะ เลยทำให้แต้มเนี่ยห่างกันไม่มากค่ะ จบครึ่งแรกมิลวอกกี้บัคส์นำอยู่แต้มเดียว พอเข้าสู่ครึ่งหลังใน quarter ที่ สาม ค่ะ ทั้งสองทีมเนี่ยคงก่อแต้มกันไปในวันที่ทั้งคู่เนี่ยก็ยิงแย่กันทั้งคู่เลยนะคะมิลวอกกี้บัคส์ค่ะได้ยานิส อันเทโตคุมโปทำแต้ม สอง หลักอยู่คนเดียวเลยค่ะ ในขณะที่ชิคาโกบูลส์นะคะได้เดมาเดโรซาแล้วก็นิโคลาวุสวิชทั้งเก็บแต้มวงในวงนอกค่ะ รวมไปถึงเก็บฟาวล์แล้วก็เก็บลูกโทษนะคะ เดมาเนี่ยเก็บลูกโทษเป็นว่าเล่นเลยค่ะ และก็ใน quarter นี้เองค่ะเกรสันแอลเลนเนี่ยมีการฟาวล์รุนแรงกับอเล็กซ์คารูโซนะคะเป็นการฟาวล์รุนแรงระดับสองโต้จากการแข่งขันไปเลยค่ะ โชคดีนะคะเนี่ยที่อเล็กซ์คารูโซเนี่ยสามารถทำการแข่งขันต่อไปได้ แล้วก็ช่วยทีมได้ดี พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายค่ะทั้งสองทีมเนี่ยก็ยังคงต่อสู้กันผลัดกันนำผลัดกันตามมาโดยตลอดเลยค่ะ แต่ชิคาโกบูลส์เนี่ยตั้งแต่กลาง quarter นะคะเป็นฝ่ายตาม พวกเขาไล่มาค่ะจนกระทั่งเหลือเพียง สอง แต้มเท่านั้นแต่มิลวอกกี้บัคส์เนี่ยก็ไม่เปิดโอกาสให้แซงขึ้นมาได้เลยค่ะ และก็เป็นมิลวอกกี้บัคส์ที่ประคองตัวเข้าป้ายคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุด ผลงานของผู้เล่นในทีมชิคาโกบูลส์ได้เดมาเดโรซาน สามสิบห้า แต้ม หก rebound สาม assist วันนี้ได้ลูกโทษ สิบแปด ครั้งเลยค่ะ นิโคลาวุสวิช สิบเก้า แต้ม สิบเอ็ด rebound เป็น double double พยายามเต็มที่แล้วค่ะมิลวอกกี้บัคส์ได้ยานิสอันเทโตคุมโป สามสิบ แต้ม สิบสอง rebound คริสมิดเดิลตัน สิบหก แต้ม สิบ rebound double double ทั้งคู่นะคะ จบเกมมิลวอกกี้บัคส์ยื้อเอาชนะชิคาโกบูลส์ เก้าสิบสี่ ต่อ เก้าสิบ ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ หนึ่ง ต่อ ศูนย์
สำหรับชิคาโกบูลส์ในเกมวันนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ สี่ ติดต่อกันแล้วนะครับที่พวกเขาไม่มีแซค ลาวีนหรือลอนโซบอลตัวของแซค ลาวีนเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับในขณะที่ลอนโซบอลเนี่ยต้องเตรียมตัวเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่เอ็นบริเวณหมอนรองกระดูกฉีกนิดนึงนะครับนี่คือในส่วนของลอนโซบอลก็เลยทำให้ทางทีมเนี่ยขาดกำลังสำคัญไปถึง สอง คน วันนี้พวกเขาเลือกใช้ไทเลอร์คุกขึ้นมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกไทเลอร์คุกคือผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft นะครับแต่อยู่ในสัญญา two way ที่ทางทีมเอาขึ้นมาเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาต้องการเอาผู้เล่นรูปร่างตัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะครับมาช่วยนิโคลาวุสวิชในการชนในการ rebound กับยานิสอันเทโตคุมโปแล้วก็บ๊อบบี้พอร์ติสและก็ต้องถือว่าไทเลอร์คุกเนี่ยเขาก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับในบทบาทและก็หน้าที่ของตัวเองในเกมวันนี้ แต่พอเปิดเกมมาครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันดีเหมือนที่แอดมินตูนพูดเลยว่าการยิง field goal ในภาพรวมทั้งหมดของทั้ง สอง ทีมนะครับโดยเฉพาะ สาม คะแนนเนี่ยแย่พอกันเลยครับแต้มมันก็เลยไม่ค่อยเดิน พวกเขาได้เดมาดูโรซานะครับในการยิงระยะกลางที่สวยงามเช่นเคย และที่สำคัญวันนี้เนี่ยได้ฟาวล์เป็นว่าเล่นเลยครับได้มีโอกาสยิงลูกโทษถึง สิบ แปด ครั้งพลาดไปแค่ลูกเดียวกดไปถึง สิบเจ็ด แต้มจากลูกโทษ มันก็เลยทำให้แต้มของเดมาเดโรซาเนี่ยโอ้โหเดินไวมากเลยครับขึ้นเรื่อยๆเลยในช่วงครึ่งหลัง ในขณะที่นิโคลาวุสวิชเนี่ยในเกมวันนี้อาจจะไม่ได้เกมที่เขาร้อนแรงอะไรมากมายการยิง สาม คะแนนก็ไม่ค่อยดีการเก็บแต้มใต้แป้นก็ถือว่ากลางๆ แต่สุดท้ายก็ยังสามารถทำ double double ได้ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วล่ะครับแต่ปัญหาของพวกเขาก็คือผู้เล่นอีก สอง คนนะครับนั่นคือโคบี้ไวท์แล้วก็ rookie ทีเด็ด draft รอบ สอง อันดับที่ สามสิบแปด อย่างไอโอโดซุนมูครับทั้ง สอง คนวันนี้เนี่ยมีเกมที่เน่าจริงๆนะครับโดยเฉพาะการยิงในภาพรวม ตัวของโคบี้ไวท์เองวันนี้ยิง สาม คะแนนไม่ลงเลยสักลูกพยายามไปถึง เก้า ครั้ง ถ้าเกิดทั้ง สอง คนนี้เนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นแต้มเพิ่มขึ้นมาอีกสักคนละ ห้าถึงแปด แต้มเนี่ยดีไม่ดีวันนี้เนี่ยชิคาโกบูลส์อาจจะเป็นผู้คว้าชัยชนะไปแล้วก็เป็นไปได้ พวกเขาทั้งสองคนต้องสะสมประสบการณ์กันต่อไปนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานของทั้งคู่จะถือว่าได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆแล้วก็บรรดาสื่อ แต่ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่เขาต้องขึ้นมาเสริมให้กับเดมาเดโรซานแล้วก็นิโคลาวุสวิชแต่ยังทำไม่ได้ ยังคงต้องใช้เวลาในการสะสมประสบการณ์ในจุดนี้กันต่อไปนะครับแต่ไม่ว่าจะแพ้อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ก็ต้องชื่นชมความใจสู้นะครับนอกจากต่อสู้กับทีมมิลวอกกี้บัคส์แล้วเนี่ยยังคงต้องต่อสู้กับความฝืดของทีมตัวเองในวันนี้ด้วย แต่มีอยู่จุดหนึ่งครับอยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยติดตามไปพร้อมๆกันนั่นคือในช่วง สี่สิบ วินาทีสุดท้าย ถ้าเกิดใน play นี้เนี่ยพวกเขาสามารถทำได้อย่างที่แอดมินพูดนะครับดีไม่ดีวันนี้เนี่ยอะไรก็เปลี่ยนไปได้ เพื่อนๆลองดูจังหวะนี้นะครับเดมาเดโรซาเนี่ยเขาส่งไปให้กับนิโคลาวูสวิชนิโคลาวูสวิชเนี่ยเจอ mismatch แล้วนะครับนั่นคือจรูฮอยเดย์มาทำการประกบตัวของนิโคลาวูสวิชเนี่ยพยายามใช้ bully ball ครับไถไถไถเคาะเข้าไปอยู่แล้ว ถ้าเกิดเขาหมุนขวาไปเนี่ยไปวางหรือจะไปตีแป้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็น่าจะเป็นแต้มแล้วนะครับแต่เขาส่งออกมาให้กับเดมาเดโรซานแทน และจังหวะนี้เนี่ยเหมือนเขารับปุ๊บแล้วเนี่ยเดมาเขาเสียจังหวะ พอเสียจังหวะเมื่อก็พยายามที่จะยิง สาม คะแนน ยิง สาม คะแนนทุกคนก็ทราบกันดีว่าไม่ใช่จุดแข็งของตัวเดมาเดโรซานเอง และที่สำคัญเป็นการยิง สาม คะแนนต่อหน้ายานิสอันเทโตคุมโปด้วย มันยิ่งเพิ่มความยากเข้าไปอีกนะครับสุดท้ายก็พลาดไป พอพลาดไปปุ๊บจังหวะนี้มันก็เลยทำให้เกมเนี่ยแทนที่จะมีโอกาสตีเสมอนะครับก็เลยเป็นโดนเปลี่ยนเป็นแต้มไป สุดท้ายชิคาโกบูลส์ก็แพ้น่าเสียดายแทนเหลือเกิน ถ้าเกิด play นี้ตีเสมอเนี่ยอะไรก็ไม่แน่จริงๆนะครับหลังที่จบเกมการแข่งขันครับสิ่งที่บิลลี่โดโนแวนเนี่ยเขาเน้นมากๆเลยแน่คือจังหวะการฟาวของอเล็กซ์คารูโซเขาบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยเกรสันแอลเลนเนี่ยเล่นอันตรายเล่นสกปรกเขาอยากจะให้ทางลีกนะครับช่วยรีวิวแล้วก็ลงโทษเพิ่มเติมด้วย เพราะว่าจังหวะที่อเล็กซ์คารูโซเนี่ยเขาอยู่กลางอากาศแบบนี้เนี่ยไม่ควรทำแบบนี้ครับ ถ้าเกิดร่วงลงไปลักษณะแบบนี้เนี่ยโชคไม่ดีเนี่ยตัวของอเล็กซ์คารูโซเนี่ยอาจจะจบชีวิตนักกีฬาก็เป็นไปได้ อาจจะแขนหัก อาจจะเป็นเส้นเอ็นฉีก หรืออะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นได้ ซึ่งก็เห็นด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับจังหวะแบบนี้เนี่ยไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเลย ปล่อยได้ก็คือปล่อยแล้วครับเพราะว่าเขามาเร็วมาแรงมากๆ ลงมาแบบนี้เนี่ยคนไม่ใช่แมวนะครับไม่สามารถที่จะกลับตัวกลางอากาศใดๆทั้งสิ้นได้ กระแทกลงไปเนี่ยปักเลยจริง ตอนแรกยังคิดว่าโอ้จะเล่นไหวเลยเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลังจากจบเกมการแข่งขันไปเนี่ยกลางค่ำกลางคืนหรือว่าตื่นเช้าขึ้นมาวันรุ่งขึ้นของบ้านเขาเนี่ยตัวของอเล็กซ์คารูโซจะต้องปวดร้าวไปหมดเลยครับทั้งซีกที่เขาลงกระแทกไปเนี่ยเพราะว่ามันหนักมากๆนะครับน้ำหนักของตัวเองบวกกับโมเมนตัมที่มาด้วยความเร็วแล้วร่วงลงไปกระแทกพื้นไม้เนี่ยหนักมากๆครับนี่คือสิ่งที่ทางบิลลี่โดนแวนเขาเน้นมากๆเลยเขาอยากจะให้ลีกลงโทษให้หนักมากขึ้นเลย play แบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นพอพูดถึงอาการบาดเจ็บของแซค ลาวีนนะครับหัวหน้าโค้ชของพวกเขาก็บอกว่าตัวของแซค ลาวีนเนี่ยตอบสนองกับการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าได้ดีและก็คาดหวังนะครับว่าในช่วงปลายอาทิตย์หน้าเนี่ยแซค ลาวีนน่าจะกลับมาพร้อมลงสนามทำการแข่งขันได้นะครับเราลองไปติดตามชมกันต่อแต่ในส่วนของลอนโซบอลเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะเข้ารับการผ่าตัดเร็วๆนี้นะครับแต่สุดท้ายไม่ใช่เป็นช่วงอาทิตย์หน้าเช่นเดียวกันถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราสองคนจะรายงานให้ทุกคนทราบครับและด้วยการพ่ายแพ้ในวันนี้นะครับทำให้ชิคาโกบูลส์เนี่ยตกบัลลังก์อันดับหนึ่งของฝั่งตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดนบรุกลินเนสเนี่ยขึ้นมาแซงสำหรับเกมหน้าเบานิดนึงครับอย่างที่บอกพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือนออร์แลนโดแมจิกนะครับเป็นเช้าวันจันทร์หกโมงเจอกับทีมบ๊วยของลีกแบบนี้เนี่ยต้องชนะสถานเดียวเช่นเดียวกันครับในส่วนของ Milwaukee Bucks ในเกมวันนี้นะครับเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเคยได้ยินคำว่า ugly win หรือเป็นชัยชนะที่มันไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ในเกมวันนี้เนี่ยคือตัวอย่างของคำว่า ugly win เลยครับเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีการเล่นที่ไม่ค่อยสวยงามครับไม่ว่าจะเป็นการยิง field goal นะครับการยิงสามคะแนนเรียกว่าทุกอย่างวันนี้เนี่ยติดติดขัดขัดไปหมดเลยทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่ใช่แค่ Milwaukee Bucks หรือว่า Chicago Bulls แต่ยังดีนะครับที่วันนี้เนี่ย Milwaukee Bucks เขายังคงมียานิสอันเทโตคุมโปที่เดินหน้าทำแต้มให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการโจมตีวงในการโจมตีวงในเนี่ยถือว่าค่อนข้างชัวร์มากกว่านะครับโดยเฉพาะในวันที่ทีมเนี่ยมีการยิงในภาพรวมไม่ดีแบบนี้อย่างน้อยเนี่ยคิดอะไรไม่ออกก็ให้ส่งให้ยานิสเนี่ยทะลุยเข้าไปไม่ได้ฟาวก็ได้แต้มครับนี่คือสิ่งที่ทาง Milwaukee Bucks เขาได้เปรียบในส่วนของคริสมิดเดิลตันนะครับกับบ๊อบบี้พอร์ติสแม้ว่าการยิงในภาพรวมของพวกเขาจะไม่ค่อยดีก็ตามแต่สุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็พยายามเสริมการทำแต้มให้กับยานิสให้กับ Milwaukee Bucks ได้นะครับสามารถช่วย rebound สามารถช่วยประคองเกม run play ไปเรื่อยๆครับนี่คือสิ่งที่ทั้งสองคนเนี่ยเขามอบให้กับทีมในขณะที่จรูฮอลิเดย์นะครับในเกมวันนี้ยังคงลงสนามทำการแข่งขันเป็นตัวสำรองนะครับเป็นเกมที่สองติดต่อกันละหลายๆคนก็ถามมาว่าเขาเป็นอะไรต้องบอกแบบนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของจรูฮอลิเดย์เขาเบรกการแข่งขันไปห้าเกมเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้ายนะครับทางทีมยังคงต้องเฝ้าระวังจำนวนนาทีในการลงสนามอยู่นะครับตอนนี้ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับแต่เพื่อนๆลองดูผลงานการเล่นของจรูฮอลิเดย์ครับเขาทำได้เข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการเล่นเกมรับในภาพรวมต่างๆถือว่าจรูฮอลิเดย์เนี่ยค่อยๆกลับมาเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับ Milwaukee Bucks กับ Chicago Bulls ในวันที่พวกเขาทั้งคู่เนี่ยนะครับมีการยิงที่ไม่ค่อยดีเนี่ยนั่นคือการซ้ำดาบสองครับ Milwaukee Bucks มีการซ้ำดาบสองและเปลี่ยนเป็นแต้มเนี่ยได้ถึงยี่สิบแต้มนะครับที่เหนือกว่า Chicago Bulls ในจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นหลักๆเลยที่ทำให้ทีมของ Milwaukee Bucks เนี่ยเหนือกว่า Chicago Bulls และอีกหนึ่งจุดครับนั่นคือการทำแต้มวงในครับหรือว่า point in the paint บริเวณรอบๆปากห่วงทั้งหมดเนี่ยแหละครับวันนี้ Milwaukee Bucks ทำได้ถึง สี่สิบสอง ในขณะที่ Chicago Bulls ทำได้แค่ ยี่สิบ มันก็เลยมีช่องว่างที่ห่างกันถึง ยี่สิบสอง แต้ม สอง จุดนี้เนี่ยแหละครับทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย Milwaukee Bucks สามารถยื้อแล้วก็เอาชนะไปได้ชัยชนะในเกมวันนี้นะครับก็ไปเพิ่มสถิติให้กับ Big Three ของพวกเขายามใดก็ตามครับที่ Big Three ของ Milwaukee Bucks ทั้งสามคนลงสนามทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับพวกเขาชนะ สิ สิบแปด แล้วนะครับ แพ้แค่ สาม นี่คือความสมดุล นี่คือความน่ากลัวของ Big Three Milwaukee Bucks ครับ และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับ Big Three ของ Milwaukee Bucks แตกต่างกับ Big Three ทีมอื่นๆ หรือว่าใครก็ตาม Big Three ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนั่นคือทั้ง สาม คนนี้เนี่ยนะครับเขามีการทำ assist นะครับเฉลี่ยมากกว่า ห้า ครั้งทั้ง สาม คนเลย มันก็เลยทำให้เกมของ Milwaukee Bucks เนี่ยมีความไหลลื่น ปกติแล้วเราจะเห็นนะครับ Big Three ไหนก็ตามครับไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามเนี่ยคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนแบกเรื่องการทำแต้มใช่ไหมครับคนหนึงแบกเรื่องการเล่นเกมรับอะไรแบบนี้เนี่ยแต่ไม่เคยมี Big Three ชุดไหนก็แล้วแต่ครับที่สามารถทำ assist เฉลี่ยได้เกิน ห้า ครั้งทั้ง สาม คนเลย นี่คือความแตกต่าง นี่คือความสมดุลและก็ความน่ากลัวของ Milwaukee Bucks ที่นำโดย Big Three พวกเขาครับสำหรับเกมหน้านะครับเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดถือว่าหนัก แต่ก็เบานิดนึงครับเพราะว่าพวกเขาได้เจอกับ Sacramento Kings ทีมที่เป็นรองค่อนข้างเยอะ เป็นวันพรุ่งนี้นะครับเจ็ดโมงเช้าเพื่อนๆห้ามพลาดครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ แอล เอ Clippers ที่ตามอยู่กว่า ยี่สิบสี่ แต้มในบางช่วงกลับมาชนะ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ได้เฉยเลยค่ะ หนึ่งร้อยสองต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง ขณะโจเอล เอมบีดกดไป สี่สิบ แต้มนะคะเนี่ย Charlotte Hornets อัด โอ เค ซี Thunder เละ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ เก้าสิบแปด Atlanta Hawks ยื้อเอาชนะ Miami Heat ไปได้ หนึ่งร้อยสิบ ต่อ หนึ่งร้อยแปด นำกว่า สิบแปด แต้มเกือบไม่รอดค่ะ Hawks ชนะในบ้าน สาม เกมติดแล้ว Portland Trail Blazers บุกมาชนะ Boston Celtics หนึ่งร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยห้า จูเซฟเนอร์คิช rebound แล้วก็เก็บลูกสุดท้ายมีผลให้กับ Blazers ยื้อเอาชนะไปได้ Toronto Raptors เกือบไม่รอดค่ะ เอาชนะ Washington Wizards ไปได้ หนึ่งร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยห้า นี่ก็นำกว่า สิบแปด แต้มใน quarter สี่นะคะ เจอไล่บี้ทันยังดีที่เอาชนะไปได้ Brooklyn Nets เอาชนะ San Antonio Spurs ไปได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสอง เจมส์ฮาร์เดนจัด triple double ครั้งที่ แปด ของตัวเขาในยูนิฟอร์มของ Brooklyn Nets มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Utah Jazz ไม่ยอมแพ้ค่ะ เอาชนะ Detroit Pistons ไปได้อย่างที่ควร หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง Memphis Grizzlies ได้ความยอดเยี่ยมของจามอแรนเอาชนะ Denver Nuggets ไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสิบแปด นิโคลาโยคิชทำ triple double เกมที่ สี่ ติดต่อกัน ในขณะที่จานั้นจัด สามสิบแปด แต้มเป็นการทำอย่างน้อย สามสิบห้า แต้มครั้งที่ สิบเอ็ด ในชีวิตการเล่น มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม สุดท้ายค่ะ Golden State Warriors ได้ลูกยิงติดไฟแดงครั้งแรกในชีวิตของ Stephen Curry เบียดเอาชนะ Houston Rockets ไปได้แบบหวุดหวิด หนึ่งร้อยห้า ต่อ หนึ่งร้อยสาม เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับ สอง คู่ที่พวกเราเลือกมาทำหลังเกมในวันนี้ค่ะ เพื่อนๆชอบ moment ไหนคะ แล้วก็คิดอย่างไรกับการเล่นของ Russell Westbrook ในวันนี้ คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ ยิ่งเข้าใจ เอ็น บี เอ ยิ่งดู เอ็น บี เอ สนุกอย่าลืม subscribe ที่ Logo ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ